ตอนนี้นะครับหิมะกำลังตกนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเล่นหิมะกันนะครับ คือไม่ต้องอิจฉานะครับ มีใครบ้างเอ่ยตื้อๆเดี๋ยวเราจะออกไปเล่นหิมะกันนะครับไปเจอกันเลยครับไปเลยเร็ว go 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 ตอนนี้นะครับเราออกมาข้างนอกแล้วนะครับซึ่งอากาศเย็นมาก ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ ตอนนี้หิมะตกแล้ว now snow ครับ นี่ครับท่ามกลางบรรยากาศของ สวยงามมาก เป็นไงครับ นี่ครับ มาทั้งทีครับหิมะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ละคนนะครับออกมาเล่นหิมะกัน ไม่อยากจะบอกว่า มองไม่เห็นหิมะเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับหิมะกำลังผิวสวยงามอยู่เลย เห็นไหมครับ ไม่ต้องอิจฉานะครับ ดังนั้นต้องมาเองนะครับได้ยังไงเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสถานที่ต่อไปนะครับ แต่ Wi-Fi อาจจะไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู Hello everyone, miss you, see you again.